ข้อ 204 ก็ในอรรถกถาสังคีติสูตรท่านกล่าวว่า บทว่ากาเมสุ คือในความประพฤติเอื้อเฟื้อด้วยดี ในกรรมของคนคู่กันทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง ในสัตว์อันเป็นที่ตั้งแห่งเมถุนธรรมทั้งหลาย อาจาระอันทรามที่บัณฑิตติเตียนโดยส่วนเดียวชื่อว่ามิจฉาจาร ก็โดยลักษณะเจตนาเป็นเหตุก้าวล่วงฐานะอันบุคคลไม่พึงถึง เป็นไปทางกายทวารด้วยประสงค์อสัทธรรม ชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจาร ฎีกาสังคีติสูตรนั้นว่า บทว่าเมถุนสมาจาเรสุ ได้แก่ในเมถุนสมาจารสองอย่าง ด้วยสามารถสันโดษด้วยภริยาของตน และด้วยการถึงภรรยาของผู้อื่น ก็เมถุนสมาจารแม้สองอย่างนั้น ชื่อว่ากาม เพราะเป็นธรรมอันบุคคลพึงใคร่ ในจำพวกสัตว์ที่เป็นวัตถุแห่งเมถุน อาจาระอันบัณฑิตพึงติเตียน ชื่อว่ามิจฉาจาร มิจฉาจารนั้นชื่อว่าน่าติเตียน เพราะเป็นธรรมเลวทรามโดยส่วนเดียวเท่านั้น เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า อาจาระอันทรามที่บัณฑิตติเตียนโดยส่วนเดียวดังนี้ บทว่าอสธรรมมาธิปาเยนะ คือด้วยมุ่งหมายในอันเสพอสธรรม สตรี 20 จำพวก มีสตรีที่มารดารักษาเป็นต้น ชื่อว่าอัคคมนียฐานของพวกบุรุษ ในบทว่าอัคคมนียฐานวีติกมเจตนานั้น สตรี 20 จำพวกนั้นจักมีแจ้งในมงคลข้อว่าการสงเคราะห์บุตรและภรรยานั้น ด้วยเหตุนั้นในอนุฎีกาวิมติวิโนทเนแห่งสัญจริตสิกขาบทท่านจึงกล่าวไว้ว่า แท้จริงบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ได้เพื่อจะถึงวงเล็บล่วงสตรีที่ผู้ปกครองเหล่าใดเหล่าหนึ่งคุ้มครองรักษาไว้ เพราะฉะนั้นบุรุษเหล่านั้นไปวงเล็บถึงในสตรี8จำพวกมีสตรีที่มารดารักษาเป็นต้นจึงเป็นมิจฉาจารโดยแท้ เพราะสตรีเหล่านั้นอันผู้ปกครองทั้งหลายมีมารดาเป็นต้นรักษาไว้ โดยประการที่เธอจะสำเร็จการอยู่ร่วมกับบุรุษไม่ได้ บุรุษไปในสตรี12จำพวกนอกจากสตรี8จำพวกนั้นเป็นมิจฉาจารวงเล็บเหมือนกัน เพราะเข้าไปในฐานะซึ่งไม่ใช่ของของตนที่ชนเหล่าอื่นห้ามแล้วฎีกาสารถทีปนีว่าเป็นมิจฉาจารเพราะสตรีเหล่านั้นถูกบุรุษลักผัสสะที่คนเหล่าอื่นรักษาคุ้มครองแต่ต้องแล้ว